ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว คุณผู้ชมครับพาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าตอนนี้ผมอยู่นะครับบริเวณฝั่งธนนะครับซอยหนึ่งซึ่งเป็นตึกแถวนะครับสองข้างทางเลยซอยเล็กๆเนี่ยมองไปซ้ายมือผมเป็นตึกแถว ขวามือผมก็เป็นทางออกซอยตึกแถวเหมือนกันระหว่างกลางซอยเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวอยู่เจ้าหนึ่งแต่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ได้มิชลิน3ปีซ้อนแล้วตั้งแต่ปี2021 22 23
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลาน เพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์
ผมจะเข้ามานานแล้วร้านนี้นะครับคุณผู้ชมก็มาจนได้ครับโอ้โหแต่กว่าจะมาเนี่ยเขาได้มิชลินมา3ปีแล้วกิมง้วนลูกชิ้นปลาสวัสดีครับพี่ใจ
สวัสดีค่ะ
เดินเข้ามาในร้านเห็นพี่ใจใส่ไมค์โวกเวกโอ้โหเป็นผู้ดูแลร้าน
คือมันเป็นแบบการ entertain อย่างหนึ่งเนาะ เพราะว่าเรามันมีจิตในอาสาในการทำงาน
อ่า อ่า
เราชอบทำเราชอบขายเราชอบเป็นแม่ค้า ฉะนั้นการทำงานเราอยากให้มันเอา mindset ตัวเองมาลงกับงาน คือเปลี่ยน mindset ตัวเองที่แบบว่าโบราณอุ้ยอย่างงู้นี่ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยน mindset ว่าฉันต้องใช้ไมค์ถ้าไม่งั้นการใส่แมสคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
มีใจบริการว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้อง
ร้านนี้กิมง้วนนี่กี่ปีแล้ว
เปิดตั้งแต่ 1999 ค่ะ ปีนี้ก็ 2023 เนาะก็ 20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
สองคนทำกันมาเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ฮะ
รุ่นแรกเลยค่ะ
รุ่นแรกเลยตอนได้มิชลินรู้ตัวไหม
ใช่ ไม่ทราบคือจริงๆอ่ะไม่รู้เลยว่าใครอะไรยังไง รู้แต่ว่าเออรางวัลมิชลินเนี่ยคือรู้จักว่าร้านอาหารมิชลินคือร้านอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆแล้วการจะได้มิชลินหรือรางวัลต่างๆหรือว่าคนมากินได้เนี่ยมันต้องอร่อยก่อนนะ
ถูกค่ะ
ถ้าไม่อร่อยเนี่ยเขาก็ไม่ให้หรอกทีเนี้ยความอร่อยของเราเนี่ยมันอยู่ที่ลูกชิ้นปลา
อืม ค่ะ
เอกลักษณ์โดดเด่นคืออะไรฮะ
เอกลักษณ์ของเราคือเราใช้ปลาที่สด สดและใหม่ทุกวันและผลิตเองปั้นมือทุกลูกค่ะ
เห็นบอกใช้ปลาหลายชนิด
ใช่ค่ะมีปลาข้างเหลืองค่ะปลาดับยาวและปลาอินทรี
แต่ละอย่างมันให้ความพิเศษยังไงบ้างในวัตถุดิบ
ค่ะปลาอินทรีนะคะจะให้ความนุ่มค่ะปลาข้างเหลืองจะให้ความหวานค่ะปลาดาบจะทำให้กรอบค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีลูกชิ้นปลาอย่างเดียว
ค่ะ
มีอะไรอย่างอื่นด้วย
มีลูกชิ้นกุ้งค่ะเราแนะนำเลยค่ะเป็นลูกชิ้นกุ้งแชบ๊วยนะคะที่เป็นลูกชิ้นกุ้งแชบ๊วยที่เป็นเนื้อตัวกุ้งแท้ๆเลย
อืม
แล้วเอามาใส่กับเนื้อปลาแล้วก็ใส่แป้งหมี่นิดหน่อยเพื่อให้มันเกาะกัน
มีลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นเห็ดหอม
ลูกชิ้นกุ้ง อันนี้ลูกชิ้นเห็ดหอม
ลูกชิ้นเห็ดหอมซึ่งเป็นตัวที่อยาก present มากเพราะว่าเราต้องทำลงถาดทีละลูกแล้วเราก็ต้องจิ้มลงไปแล้วเอาไปนึ่งลูกชิ้นเห็ดหอมมันจะมีเสน่ห์คือว่าพอเราไปนึ่งเสร็จปุ๊บน้ำเห็ดหอมมันออกมาลูกชิ้นมันก็จะนุ่มและหอมอร่อยมากค่ะ
เห็นบอกเป็นสี่เหลี่ยมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีปลา มีกุ้งมีเห็ดหอมแล้วก็มี
ลักบี้สาหร่ายค่ะ
ลักบี้สาหร่าย
ตัวนี้เนี่ยจะบอกเลยว่า ขอเอ่ยชื่อเนาะท่านสสนันทพรเนาะ
อ่า
ท่านโปรดปรานของเรามากเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นไซส์ที่ใหญ่มากและในลูกชิ้นสาหร่ายเนี่ยลูกชิ้นลักบี้เนี่ยเราจะใส่สาหร่ายใส่แห้ว
อืม อืม
ค่ะแล้วก็มันหมูแต่ว่าลูกค้าบางท่านเอาไปทอด
เอาไปทอด
ก็อร่อยจริงค่ะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยมันอร่อยในตัวค่ะ
นี่คุณผู้ชมไล่มานะปลากุ้งลักบี้เห็ดหอมแล้วก็ยังมี
ใช่ คือกล้วยค่ะ
หือกล้วยอีก
คือกล้วยเราก็คัดสรรอยู่แล้วค่ะทำมาเป็นเส้นแล้วเอาไปทอดที่อยากแนะนำนะคะเกี๊ยวปลาสูตรเสี่ยวหลงเป่าค่ะ
มีเกี๊ยวปลาสูตรเสี่ยวหลงเปาอีก
ใช่
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีขายส่งด้วยใช่ไหม
คือจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้ทำราคาส่งเลยเพราะว่าขายแต่ให้เฉพาะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดใช่ที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างเชียงใหม่ภูเก็ต
ซื้อกลับบ้าน โลเท่าไหร่ฮะ
ขายเป็นร้อยลูก
ขายเป็น100 ลูก100 ลูกอย่างลูกชิ้นปลา100 ลูก
ใช่ ลูกชิ้นปลากลม100 ลูก700 บาท
ลูกชิ้นลักบี้
ลูกชิ้นลักบี้100 ลูก950 บาท
ลูกชิ้นกุ้ง
ลูกชิ้นกุ้ง850 บาทค่ะ
ลูกชิ้นเต๋าเห็ดหอม
850 บาทเช่นกัน
หือกล้วย
เส้นละ100 บาท
แล้วก็เสี่ยวหลงเปาเกี๊ยว
เสี่ยวหลงเป่า950 บาท
950 บาทก็เอาเป็นว่าใครอยากซื้อกลับไปกินก็ได้นะครับทีนี้มาถึงก๋วยเตี๋ยวบ้างมีลูกชิ้นอร่อยก๋วยเตี๋ยวมันต้องดีไม่งั้นคงไม่ได้รับคัดเลือกเป็นมิชลินใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เห็นบอกว่าโอ้โหมีความครีเอทีฟ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ให้มันแปลกกว่าที่อื่นผมเห็นป้ายใหญ่มากต้มยำนมชีสคืออะไร
ค่ะ ใช่ ถูกต้องคือเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะเป็นสูตรที่แบบอร่อยที่สุดคือต้มยำน้ำข้นนะคะใส่ชีสพ่นไฟค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่และตอนนี้ก็มีอีกด้วยนะคะเป็นไข่ออนเซนสูตรไข่แดงมะตูมซึ่งเป็นอะไรที่หาทานยากส่วนมากนะคะออนเซนคือไข่แดงดิบถูกไหมคะ
อ่าอ่า
บางท่านลูกค้าไม่ชอบจอยก็เลยต้องฝึกตัวเองฝึกในการต้มเซตออกมาให้ข้างในอ่ะให้มันเป็นมะตูมข้างนอกให้เป็นออนเซนซึ่งทำยากมาก
อืม แต่ว่า basic ที่คนมากินเยอะที่สุดคือ
คือเอาจริงๆนะต้มยำเลยค่ะอันดับแรก
ต้มยำอันดับแรก
ใช่และอันดับ2คือเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
อันดับ3ที่ top five คือหม้อไฟ
หม้อไฟผมเห็นเย็นตาโฟขายดีเนาะ
ขายดีมากเพราะว่าซอสเรามันซอสเราทุกอย่างทำเองหมดเลยซอสเราก็ปรุงเอง
ทีนี้มาถึงเรื่องราคาว่าบางคนบอกโอ้โหมิชลินแล้ว
ค่ะ
3 ปีซ้อนเนี่ยราคาชามเท่าไหร่ฮะ
65ค่ะต้มยำแต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำ55 บาทนะคะ
แล้วมีแบบว่าเขามีแบบว่าธรรมดาแล้วมีแบบเรื่องมากด้วยใช่ไหม
มีเครื่องมากค่ะ เครื่องมากเพิ่ม 20 บาท
ผมล้อเล่นคนอ่านไปที่ผมอ่านผิดทีนี้ลูกชิ้นร้านพี่เยอะมากอ่ะมันมีแบบว่ารวมๆกินลูกชิ้นทั้งี
ม ค่ะเรามีมากเพราะว่า ลูกค้าทุกท่านอยากจะทานลูกชิ้นแล้วก็เราอะทำอย่าบอกคุยก่อนนะน้ำจิ้มซีฟู้ดเรานะคะไม่ใส่ผงชูรสนะ
อ๋อเหรอ
มะนาวแท้ๆนะ
อ๋อ
จริงแล้วก็มีเอกลักษณ์ในความหอมของน้ำจิ้มซีฟู้ดมาก
แล้วมาเป็นเรือเท่าไหร่นะ
130 บาทนะ
130 บาทนะ
ใช่คุ้มค่ะคุ้มค่ะลูกค้าขาขายแบบ ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
คือภรรยาก็เป็นคนรับออเดอร์ entertain ลูกค้าส่วนสามีนี่ตั้งใจทำก๋วยเตี๋ยวแต่ละชามอย่างพิถีพิถัน
ค่ะ ใช่พิถีพิถันมาก
ลองแวะมาชิมดูคุณผู้ชมเดี๋ยวผมค่อยบอกพิกัดให้ตอนนี้ขอชิมก่อน
ค่ะ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า ประเทศไทยเราร้านมีหลากหลาย เมนูก็มีมากมาย ภาษาคุยได้ ราคาก็โดน
นี่คุณผู้ชมมาแล้วนะเป็นตัวอย่างโดยเฉพาะนี่ลูกชิ้นครบหมดเลยผมจะไล่ชิมลูกชิ้นทีละลูกชิ้นก่อนนะนี่อันนี้ลูกชิ้นปลา นี่เอาแบบยังไม่จิ้มเลยนะนี่ ดีเลยไม่มีผงชูรสด้วยหนึบหนับมีรสหวานนิดๆอร่อยดีฮะ ตัวต่อมาเป็นลักบี้เขา ที่ลักบี้ มันจะมี texture ที่บอกมีแห้วมีอะไรต่างๆเคี้ยวแบบกรุบกรับกรุบกรับ อร่อย ลูกเต๋าลูกเต๋า ตัวนี้เป็นลูกเต๋านะฮะ นี่แบบนี้เลย แต่ตัวลูกเต๋าเนี่ย จะเค็มกว่าตัวอื่นนิดนึง เพราะอาจจะเป็นน้ำต้มเห็ดหอมนะผมว่าปิดท้ายด้วยลูกชิ้นกุ้งฮะ อันนี้100 ลูก850 บาทเขาบอกเป็นกุ้งผสมปลาด้วย เกี๊ยวปลาด้วยนี่มีเกี๊ยวปลาด้วย เอาลองให้ครบ แต่ทั้งหมดทั้งมวลผมชอบลูกชิ้นปลามากเลยลูกชิ้นปลากับลักบี้ อร่อยมากๆลืมบอกไปว่าร้านเนี่ยแมงกะพรุนกับปลาหมึกสดก็สดสดนะฮะ เนี่ยปลาเส้นคุณผู้ชมในขณะที่ผมถ่ายรายการเนี่ยหมดเกลี้ยงแล้วนะนี่เฮียเขาเหลือไว้ให้ไม่งั้นไม่ได้กินนะเนี่ย โอ้โห รสชาติดีไม่ต้องปรุงแล้ว3 รสเรียบร้อยนี่มีไข่ด้วยนะ ไข่ออนเซนนี่เป็นมะตูมนะจริงๆมันต้องเป็นน้ำ แต่พี่ใจเขาตั้งใจทำให้มันเป็นมะตูมนี่แล้วแมงกะพรุนร้านนี่ผมบอกเลยนะ เด้งเด้ง ดีมากนี่ บอกเลยนะ แมงกะพรุนดีมาก แก้มด้วยหนังปลาหน่อย ขออนุญาตใช้มือนะเขาบอกไม่ต้องกลัวไม่ใช่ตัวเงินตัวทองแน่นอน โอ้ยหนังปลาอร่อย ติดท้ายด้วยมาม่าชีสดีกว่า เมื่อกี้แกมา burn ไฟให้กับมือเลย นี่ นะ มา burn ให้กับมือเลยเราคนเลยให้ชีสละลายในน้ำต้มยำ จะมีนมผสมอยู่ด้วยนะฮะ เอาละ โอ้โห มาแล้วข้ามมาแล้ว ขอน้ำหน่อยน้ำหน่อย เข้มข้นหอมด้วยนี่ แล้วเส้นก็ดีเส้นไม่เละเส้นจะหนึบหนึบหน่อยกรึบกรึบหน่อย ยังไม่หมดมาเนี่ยนี่แมงกะพรุนแซ่บซีด ข้างล่างนี่เป็นน้ำยำเหมือนซีฟู้ดเลยนะคุณผู้ชม แมงกะพรุนแซ่บซีด เด้งมากตัวน้ำยำนี่รสชาติดีเลย กินไปเยอะน้ำสักนิด วันนี้เป็นหล่อของกล้วยของหยวน ไม่หวานมากหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสเซเว่น ลูกชิ้นปลาทำเองสมคำล่ำลือมากินแล้วก็ซื้อกลับบ้านได้นะครับเป็นร้อยลูกเลยตามราคาที่วิจัยก็บอกไว้ร้านนี้ชื่อว่า
กิมง้วนลูกชิ้นปลาค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
ตั้งอยู่ซอยจอมทอง 16 นะคะ เข้ามาจากปากซอยนะคะ มองเข้ามานะคะ100 เมตรเจอป้ายใหญ่ ๆ เลยค่ะ ป้ายกิมง้วนลูกชิ้นปลา
เปิดกี่โมงครับ
10 โมงเช้าค่ะ ถึง5โมงครึ่งค่ะ ปิดวันอาทิตย์นะคะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวแวะมาได้นะครับวันนี้มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์ของรายการว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับมอบไปทางร้านใช้1ลังด้วยหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสเซเว่นอีเลฟเว่นเร็วๆนี้ก็จะมีโฉมใหม่เป็นกระป๋องแล้วติดตามหยวนด้วยนะครับเดี๋ยวจะติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อยตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองครับ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และลาซาด้าหรือ add ไลน์
มีลูกค้าเดินเข้ามาทักว่ามีกาแฟมีสลัดโรลแล้วพวกนี้ทำไมไม่มีร้านอาหารไม่มีอาหารให้เราทาน เราจะเกิดไอเดียกัน3คนนั่งคิดว่าทำยังไงดี
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีครับผมคุณตุ้มครับเจ้าของร้าน @19 Food and Farm เปิดประมาณ5ปีแล้วนะครับ คือต้องเล่ากันตรงๆว่า ผมเป็นข้าราชการทหาร พอหลังจากเกษียณแล้วเรายังมีไฟอยู่ที่จะทำงาน พอดีคุยกับเพื่อนว่าเอ๊ะจะทำอะไรกันดีหลังจากเกษียณแล้วเพื่อนบอกว่ามีที่อยู่200ตารางวานะจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์ สุดท้ายมาลงที่การปลูกผัก สวนผักไฮโดเรา คือเริ่มต้นเนี่ยเราขายผักก่อน แล้วเรามีร้านอาหารเป็นร้านกาแฟอย่างเงี้ยเล็กๆอยู่นะครับ มีลูกค้าเดินเข้ามาทักว่ามีกาแฟ มีสลัดโรลแล้วพวกนี้ทำไมไม่มีร้านนะไม่มีอาหารให้เราทานเราจะเกิดไอเดียกัน3คนนั่งคิดว่าทำยังไงดีทำร้านอาหารดีกว่าไหมโดยเอาผักของเรามาสร้างมูลค่าเพิ่มในจานเราดีกว่า คือจริงๆสมัยก่อนเราขายให้กับลูกค้าทั่วไปนะครับแต่เดี๋ยวนี้เราคงไม่ได้ขายเพราะว่าส่วนใหญ่ผักเราจะไม่พอกับที่ร้านอยู่แล้วนะครับเพราะลูกค้ามาทานที่ร้านเยอะมากนะครับ กล้า 100% เลยครับว่าเราที่ร้านเราเนี่ยปลูกผักนะเราเอาใจใส่แล้วเราไม่เคยที่ใช้ยาฆ่าแมลงที่เป็นสารเคมีที่มาพ่นกับบนใบนะครับเราเคยบอกให้ลูกค้าเดินไปต้นไหนก็ได้หยิบมาแล้วทานได้เลยไม่ต้องล้างน้ำ เมนูแรกก็คือเมี่ยงปลากระพงนะครับเป็นเมี่ยงปลากระพงเนี่ยมันก็คือเหมือนเมี่ยงธรรมดาทั่วไปแต่เราดัดแปลงจากเมี่ยงทั่วไปมาเป็นเมี่ยงปลากระพงก็ใช่ว่าเราใช้ปลากระพงนะเป็นตัวเครื่องเคียง ปีนี้หนึ่งก็คือซุปผักไฮโด เราเห็นว่าร้านเรามีผักเยอะเราก็อยากได้เมนูที่มาจากผักก็คือซุปผักไฮโดเอาผักที่ร้านเนี่ยมาทำเป็นซุปผักให้นะครับ อันที่3ก็นะครับก็เป็นสเต็กปลากระพงซอสเขียวหวานนะครับ อันนี้ก็แตกต่างกันคือซอสเราทำเองพวกปลาเนี่ยคือใช้ปลากระพงแทน ร้านอยู่ที่ถนนรามอินทราซอยรามอินทรา19แยก14เปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 21 นาฬิกาครับ ผัดพริกแกงแห้งกุ้งสดครับ
ครับทำไมเลือกเมนูนี้ฮะ
ก็ผมได้สูตร เครื่องแกงมานะครับอยากโชว์ตรงนี้ครับ
เมนูนี้ชื่อว่าผัดเครื่องแกงแห้งกุ้งสดนะครับขั้นตอนแรกเขาใส่น้ำมันลงไปในกระทะครับนำพริกแกงเผ็ดกนกวันลงผัดให้พอหอมครับจากนั้นก็ใส่กระชายพริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้าแดงใบมะกรูดผัดให้เข้ากันครับปรุงรสด้วยน้ำปลาครับแล้วก็น้ำตาลทรายตามด้วยกุ้งสดครับผัดต่อไปจนกุ้งสุกแล้วก็ตักใส่จานครับแต่งหน้าด้วยกระชายทอดใบมะกรูดทอดเพียงเท่านี้ครับพร้อมเสิร์ฟเลยกับเมนูที่มีชื่อว่าผัดเครื่องแกงแห้งกุ้งสดจากร้าน @19 Food and Farm ครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็มีพริกแกงกนกวรรณนะครับรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้1ชุดนะครับสามารถหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าทั่วไปตามตลาดมีหมดเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับพริกแกงกนกวรรณอันดับแรกเนี่ยผมอยากชิมอันนี้ก่อนคุณผู้ชม เมี่ยงผักนี่เพราะว่าผักของเขาเนี่ยลือชื่อเหลือเกินนะครับเรื่องของความสดใหม่นะปลูกเองทำเอง เนี่ยมีทั้งแอปเปิ้ลนะฮะพริกนะฮะนี่พริก แล้วก็นี่มะม่วง ปลากระพงทอดมากรอบๆแบบนี้เลย โอ้โหแล้วก็ราดน้ำนะฮะของเมี่ยงแบบนี้ นี่คุณผู้ชมโอ้โหน่ากินมากๆ สิ่งที่น่ากินที่สุดคืออะไรรู้ไหมความสดคุณผู้ชมความสดของผักที่ไม่มีสารพิษ ดีมากเลยครบรสเปรี้ยวหวาน หอมขิงตะไคร้สมุนไพรปลากระพงก็เนื้อดีกรอบกินเข้าไปมันเข้ากันตัวนี้อีก นี่ที่เขาเปิดสูตรให้นะฮะผัดเครื่องแกงแห้ง ผัดได้แห้งมากแล้วน่ากินมาก โหนี่ถ้ามีข้าวสวยนะจะอร่อยมากเลยเข้มข้นดูเข้มข้นมากนี่นะฮะใช้พริกแกงกนกวรรณด้วย ตัวนี้นะอารมณ์คล้ายๆผัดพริกขิงที่เข้มข้นแต่ว่ามันมีพริกไทยอ่อนมันก็เลยช่วยให้แบบ ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลย ร้านเขาไม่หวงผักอ่ะ แล้วก็มีเส้นให้มาให้หน่อยหนึ่งจริงๆถ้าจะให้อร่อยนะคุณผู้ชมก็แล้วแต่นะบางทีเราราดไปเลยก็ได้นะครับ แบบว่าสามารถราดได้เลยเดี๋ยวขอยืมช้อนนี้หน่อยราดเนี่ยอย่างเงี้ย สามารถราดทั้งหมดได้เลย เป็นสเต็กที่ดีนะคุณผู้ชมมีความเป็นไทย ความเป็นเขียวหวานอร่อยด้วยนี่ตัวนี้ ใครมองแรกๆนึกว่า มัทฉะไม่ใช่นะอันนี้เป็นซุปผักไฮโดร นี่เขาทำลายมาเหมือนกาแฟเลยแล้วซุปผักนี่ก็คือผักที่เขาปลูกนี่แหละแล้วก็มาทำเป็นซุป ถ้วยนี้คุณผู้ชมดื่มไปแล้วเนี่ย บางคนอาจจะคาดหวังว่าอุ๊ยมันคงจะหวานหอมนุ่มนวลเหมือนกาแฟเหมือนมัทฉะแล้วแต่ไม่ใช่นะมันคือผักเลยคุณผู้ชม รสชาติมันจะไม่ได้มีอะไรมากคือเป็นซุปผัก ซุปผักก็คือ ไม่ขมใครที่แบบว่าไม่ค่อยกินผักนะพาเด็กๆมา1ถ้วยนี่อยู่เลย ส่วนตัวนี้นี่แม่พุดดิ้งมะพร้าวอ่อน บัวลอยเขาก็มีนะสวก็มาจัดได้นี่อันนี้พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนร้านเขา ฉ่ำใจชื่นใจ โดยรวมร้านนี้นะครับแนะนำใครที่รักสุขภาพเนี่ยเดินเข้ามาเลย นะฮะร้านนี้เขาอยู่ซอย 19 นะ @19 แต่บ้านเลขที่เขาเบอร์ 18 นะ ลองแวะมาดูนะครับ ร้านนี้ @19 Food and Farm ใครชอบสุขภาพนะครับ ไม่ผิดหวังแล้วก็มีเมนูมากกว่า 70 เมนู ลองแวะมาครับ เดี๋ยวช่วงหน้าทัวร์ลงพุงนะครับ
ร่วมสนับสนุนโดย ต้นตำรับเครื่องแกงไทย กนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ เป็นน้ำจิ้ม หมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วย ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขา สั่งได้ทางช้อปปี้และลาซาด้าหรือ add ไลน์ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
สมัครมากินแล้วค่ะ ทัวร์ลงพุง ครอบครัวเราสายเนื้อ 100% ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ โอนิไงอาชิมา
ทัวร์ลงพุงครับ กินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว แล้วก็เวิลด์แก๊สนะครับเป็นเจ้าภาพนะคุณผู้ชม วันนี้ฮะ4 ปีที่รอคอยนะครับ ครอบครัวนี้มาเป็นผู้โชคดีกับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยคุณแม่ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อตุ่มค่ะ
แม่ตุ่ม
ชื่อหมวย
น้องมวย
โอค่ะ
โอนะครับสามท่านนี้คุณแม่เป็น FC ตัวยงเลย
ใช่
ดูรายการตี๋อ้วนชวนหิวมานานยัง
นานมาก
นานมากเขาบอกดูมานานมากนะฮะวันนี้เห็นบอกครอบครัวนี้สายเนื้อ
ใช่ค่ะ
อยากกินเนื้อ
ใช่ค่ะ
100%
100%
อ๋อเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับคุณผู้ชมร้านเนี่ยเหมาะกับครอบครัวนี้มากนะครับเรียกได้ว่ามีเนื้อดีๆ เมนู work work คือแบบคุณผู้ชมดูแล้วต้องมากินอ่ะสำหรับคนรักเนื้อนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าร้านนี้เขาเตรียมอะไรไว้ให้บ้างไปชมกันเลยครับ
はい、Teppen 焼肉はですね、和牛の、アルカルト、またランチセットとか、いろいろ美味しい肉を食べるんですけども、今日はですね、ビュッフェを食べていただきたいなと思います。まあ、これはできるのは今はTeppenだけっていうので、ぜひ食べていただきたいです。それが、ブリスケ焼きすき、あとミスジ焼きすきです。他にも、カルビや、ミスジや、いろんなお肉が、食べ放題の中に入ってて、さらに、サーモンケジャン、あとオイスターケジャン、イカケジャン、いろんなものもあります。ぜひそれも食べていただきたいなと。そして最後にはですね、アイスクリームの食べ放題もありますんで、ぜひ食べてください。ตี๋อ้วนชวนหิวの皆様、ようこそ一緒に行きましょう。
เย้ เป็นไงจัดเต็มเลยไหมฮะ
เต็มคาราเบล
โอ้โหรอมา 4 ปี แต่ก่อนจะกินเนี่ยร้านเนี่ยเขาจะมีเนื้อพิเศษนะ มีเนื้อคารุบิให้ด้วยเอาแล้วก็มีเนื้อนี่ตัวนี้ชาบูตง มีคารุบิ มีเนื้อวากิวมีหลายอย่างเลย แต่พิเศษคือตัวเนี้ยเนื้อชาบูตง จัดได้เลยครับมา ลุยกันเลย ตัวนี้เป็นเนื้อพิเศษอีกตัวหนึ่งนะฮะชุบน้ำหมักเสร็จปุ๊บปาดไฟครับปาดไฟซ้ายปาดไฟขวานี่
今夜はまっすぐ帰ってくるよと調子がいいわん。そのくせ今夜もあなた。
อร่อยมาก
ちょっと静かに。
ผมจะปล่อยครอบครัวเนี้ยกินไปให้หนำใจแต่ผมไม่หยุดแล้วนี่คุณผู้ชมร้านนี้ก็มีไอติมยูสุมีไอติมหลายอย่างเลย ต้องลองมา
ちょっと黙ってるだけでえらい暗いやんとか言うやつおるやろ。
ลองแวะมาดูนะครับ ร้านTeppenนะฮะเดี๋ยวผมจะขอส่วนลดจากเจ้าของร้านที่เป็นญี่ปุ่นแท้ๆให้ครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามาทานบางคนเนี่ยอาจจะทานบุฟเฟ่ในราคากลางๆแต่จะขอเนื้อชาบูตงให้เดี๋ยวมาดูกันวันนี้อร่อยไหมฮะ
อร่อยมาก
สุดยอดไหม
สุดยอด
สมค่าแห่งการรอคอย
ใช่
เอาละให้ครอบครัวนี้ได้อิ่มอร่อยไปแล้วถ้าเกิดอยากมาเที่ยวแบบนี้นะครับไปถ่ายรูปกับ World Gas ครับทำตามกติกาแล้ว World Gas จะเป็นเจ้าภาพพามาแบบนี้ของจริงไหมครับ
จริงค่ะ
จริงฮะ
จริงแท้แน่นอน
เต็มปากเลยแล้วเจอกันนะครับทัวร์ลงพุง
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถัง World Gas ที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน World Gas จะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวสนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
คุณผู้ชมครับเกิดอยากกินเนื้อนะผมแนะนำมาร้านนี้เลยเพราะว่าเจ้าของนี่เป็นญี่ปุ่นแท้ๆนะครับร้านนี้นะครับเขาจะมีเนื้อดีๆเหมือนที่ผมชิมไปสักครู่เนี่ยเป็นเนื้อชาบูตงคุณผู้ชมต้องเป็นบุฟเฟ่ 1,500 กว่าบาทถึงได้ทานแต่วันนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นพิเศษฟังดีๆเลยครับ
はい、この番組を見て、そして Teppen、焼肉の LINE アットに、登録して、この番組見たよって言ってくだされば、座布団、レアパーツの座布団を、一皿プレゼントしますんで、よろしくお願いします。
ถ้าเกิดว่ามาทานที่นี่นะครับมาจากตี๋อ้วนชวนหิวนะครับคุณจะได้เนื้อ1จานฟรีนะครับเนื้อชาบูตงเนี่ยนะครับชาบูตงฟรีเลย1จานในราคาที่คุณกินบุฟเฟ่เพียง800กว่าบาทก็ได้รับเลยถ้าเกิดมาจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับฟรีไปเลยชาบูตง1จานนะครับแล้วถ้าเกิดอยากจะมาทานที่นี่ร้านอยู่ไหนครับ
ร้านอยู่บัมบินีบิรานะครับ
บันบินี่วิลล่านะครับคุณผู้ชมมาได้เปิดกี่โมงครับ
เปิด11โมงครับ
ปิด
4ทุ่มครับ
เปิด 11 โมงปิด 4 ทุ่มวันนี้ผมก็มีผ้ากันเปื้อนนะครับมอบโดย World Gas นะครับ WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas นะครับแล้วก็อย่าลืมนะคุณผู้ชมถังเขาผ่านมาตรฐานอมก.ด้วยนะครับมอบให้1ชุดเลยนะคร
ขอับคุณครับ
บ